หากการสู้เพื่อตัวเองมันเหนื่อย ลองเปลี่ยนเป้าหมาย มาสู้เพื่อแมวดูค่ะ วันที่ท้อแท้ยังมีแมวที่ต้องเลี้ยง ยังมีขี้ที่ต้องเก็บ
Okay.
ยังมีอาหารเม็ดที่ต้องเท และยังมีอาหารเปียกที่ยังผ่อนไม่หมด ค่าไฟ ค่าผ่อนแอร์ ค่าวัคซีน คุณภาพชีวิตดีๆของแมวล้วนต้องใช้เงิน ถ้าการทำงานมันเหนื่อย ท่องไว้ ยังมีแมวที่ต้องดูแล หากวันไหนอยากจะลาออกให้ท่องไว้ ลาออกแล้วแมวจะเอาอะไรแดก เราเลือกที่จะทำเพื่อแมวได้ งานคือเงิน เงินคืองานบันดาลอาหารเปียก ท่องไว้ หาเงิน หาเงิน เพื่อแมว เพื่อแมว อาหารแมวต้องใช้เงิน ค่าแอร์แมวต้องใช้เงิน พาแมวไปหาหมอก็ต้องใช้เงิน แม้ชีวิตจะเฮงซวย แต่แมวที่อยู่ด้วยต้องได้กินเปียก การเงินจะย่ำแย่ แต่ลูกแม่ต้องได้นอนห้องแอร์ แมวคือแรงจูงใจให้สู้กับงาน เพื่อเงิน เพื่อเงิน เพื่อแมว เพื่อแมว ถึงแม้เงินจะซื้อไม่ได้ทุกอย่างในชีวิต แต่ความจนซื้ออะไรไม่ได้เลย อาหารแมวก็เช่นกัน